สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็วโอ้โอ้จะไปไหนเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปดูอันพี่ปลาแข่ง สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน นี่จ้าทางนี้ สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคำแพง channel ให้ด้วยนะคะ ไปไปอืมอืมคันเขียวดิ ไปเยอะบเล่นน้ำดอก สั่ง
บักคิว
โอ้ไม่สั่งดอกไม่สั่งดอก
มามาเราระบายสีมาไหน
เออระบายสีเลยเด้ออ้อ
ไปขอกระดาษกับแม่ก่อน
อ้าว
แม่ผมขอกระดาษระบายสีหน่อย
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้คลิปนี้ก็จะมาสรุปรัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ว่ามีของอาจารย์ไดเดเซียนไดเดที่ให้รัฐบาลไทยมากับช่องน้องคำแพง channel เนาะก็มีของอ่าเซียนศรีสะเกษเนาะรัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษค่ะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพเนาะแล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะรัฐบาลไทยมาลุ้นรอลุ้นกันเนาะงวดแรกเพิ่นให้มาบ่เข้าเนาะงวดนี้เพิ่นว่าต้องเข้าแน่นอนค่ะเพิ่นว่ามาเบิ่งนำกันค่ะมาลุ้นนำกันค่ะ แล้วก็ของแม่ลิ้วรัฐบาลไทยเนาะแล้วก็ของอาจารย์ไสววันนี้ให้มาแล้วเนาะแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะรอเบิ่งว่าเพิ่นฝันดีบ่เพิ่นว่าจะมาย้ำให้อีกเทื่อนึงเนาะมื้ออื่นเนาะของอาจารย์ไสวเด้อรัฐบาลไทยเนาะค่ะฮานอยของตาปากน้ำโพอาจารย์ไสวแล้วก็เซียนศรีสะเกษแม่เพนได้ลงให้ไปแล้วเนาะก็จะมาต่อที่ของพี่พหัสเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะเพราะว่าคลิปนี้จะสรุปรัฐบาลไทยให้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยให้เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะผู้ใดมักคู่ใดชอบตัวใดก็เอาไปจัดค่ะ เมื่อคืนนี้แม่เพนฝันดี ฝันได้ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะไปอ่าพาผู้ใดเนาะไปโรงพยาบาลเนาะไปว่าจะไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าไปแล้วไปเจอเด็กน้อย ไปเจอที่เด็กน้อยกับผู้หญิงเนาะอยู่ในห้องคลอดว่าซั่นห้องน้ำอีหยังคือว่ามีอันเอามาเป็นห้องคลอดว่าซั่นเด้อันก็เลยบ่เข้าเลยห้องน้ำน่ะก็ออกมา ออกมาแล้วไปหาซื้อเห็นร้านขนมปังล่ะย่างกายแล้วเจ้าของนั้นจ้องอยู่เบิ่งสิซื้อนะแต่ว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งว่ามายืมเงินแหน่ว่าซั่นโอ๊ยบ่ให้ยืมเด้อว่าสินี่เอาอันสิเอาอันอีหยังให้เอาอันนี้ไปว่าซั่นเอานี่ไปแล้ว อันข่อยได้เงินข่อยจั่งสิเอาไปให้เจ้าว่าซั่นยืมเงินแหน่ว่าซั่นเอาอิหยังหมู่ให้โหบให้จั่งซี้แหละแม่เพ็ญว่าบ่เอาดอกของเจ้าน่ะเดี๋ยวข่อยสิไปซื้ออันนี้ไปฝากลูกข่อยก่อนว่าซั่นไปซื้อขนมปังแหมหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาจนได้บักหลายจนเต็มถุงขนมปังแหมยังบ่พอล่ะอันนี้ก็สิเอาอันมีหยังเขาจะเอิ้นอยู่บ้านแม่เพ็ญคะแลงฟืนเนาะคะแลงฟืนก็จะเอาอ่าต้มอ่าอิหยังมันหลายๆอย่างเด้อีเอาเบิดซุอย่างนั่นแหละไปซื้อของอยู่ตลาดเอาเบิดซุอย่างค่ะเมื่อคืนในฝันเนาะก็เป็นงานเป็นบุญอีหยังจักอย่างนี่แหละคนหลายหลายพร้อมอิหยังคะปั๊ปปี้ <laughs> มือปอปั๊ปปี้อือเออปั๊ปปี้เออปอปั๊ปปี้เขาสิจะระบายสีกำลังหัดเว้าค่ะคำแพงเนาะเดี๋ยวไปเพ่นพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเนาะรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเนาะของมื้ออื่นแล้วเนาะ เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดจัดไปค่ะแต่ว่าผู้ใดมีตัวดีๆเด็ดๆบอกแม่เพ่นได้เด้อค่ะแม่เพ่นจะตามนำค่ะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเนาะอย่าลืมฝากด้วยอุดหนุนครีมแคลเซียมกันแดดเนาะค่ะกันแดดจิตภักดีซันสครีนค่ะไซส์ดีค่ะไซส์เนียนหน้านุ่มหน้าชุ่มฉ่ำเนาะค่ะผู้ใดต้องการต้องการก็สั่งจองมาได้ค่ะสามร้อยบาทบ่บวกค่าส่งค่ะตอนนี้เนาะอีกช่วงหน้าหนาวมีลดโปรโต้ลมหนาวเนาะทั้งครีมของแม่ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย ลดเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่วนเซรั่มแปดร้อยบาทยังรูอยู่คือเก่าเนาะเพราะว่าเซรั่มลดบ่ได้แล้วค่ะเนาะแล้วก็กันแดดจากสามร้อยห้าสิบปลายทางเหลือสามร้อยบาทเนาะภายในเดือนนี้เนาะปีใหม่แล้วก็จะกลับขึ้นคือเก่าเนาะช่วงปีใหม่เนาะค่ะยาบำรุงสายตาแคลเซียมเนาะสั่งจองมาได้แล้วก็ยาบำรุงร่างกายผู้ชายเนาะค่ะนกเขาบ่ขันหรือว่าน้องชายบ่ตื่นเนาะสั่งจองมาได้ค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะว่ามีแต่ของและอาจารย์ได้เพิ่มเติมมาตัวใดบ้างเนาะค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะเอาค่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเนาะของตาปากน้ำโพค่ะตาปากน้ำโพให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะแปดกับหนึ่งเนาะค่ะตาเพิ่มเติมมาให้ก็คือมีสามตัวเนาะค่ะก็คือหนึ่งแปดเจ็ดเนาะค่ะสามตัวบนหนึ่งแปดเจ็ดค่ะแล้วก็สองตัวมีแปดเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ตาเน้นให้ที่แปดเจ็ดเด้อค่ะนี่ค่ะแปดเจ็ดค่ะตาเน้นให้ที่แปดเจ็ดเนาะ ที่เพิ่มเติมก็คือตาปากน้ำโพเพิ่นเน้นให้แล้วก็เพิ่มเติมคือมีสามตัวบนเนาะหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ของตาปากน้ำโพได้แล้วเนาะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ เซียนศรีสะเกษให้มาค่ะ ให้มา วิ่งลูดบนล่างค่ะ ของเซียนศรีสะเกษจะแยกบนแยกล่างเนาะ นี่ค่ะ เซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งบนเก้ากับศูนย์เนาะ รัฐบาลไทยค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมเนาะ วิ่งลูดบนเก้ากับศูนย์จับคู่ให้สี่เก้าห้า สี่เก้าสี่ สองตัวมีเก้าห้า เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ค่ะ แล้วก็ล่างวิ่งเจ็ดค่ะ ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่ให้เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ เน้นที่เจ็ดเก้า เจ็ดสี่เด้อค่ะเนาะ ล่างเน้นที่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะ วิ่งลูดบนเก้ากับศูนย์จับคู่สามตัวมีสี่เก้าห้า สี่เก้าสี่ สองตัวมีเก้าห้า เก้าสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เน้นที่เก้าห้าแล้วก็เก้าสี่ ล่างวิ่งเจ็ด จับคู่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสี่ เน้นที่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสี่เนาะ นี่ค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมของตาปากน้ำโพเนาะ กับของเซียนศรีสะเกษค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะ วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกค่ะ ได้แล้วได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มารัฐบาลไทยวิ่งบนเด่นที่ห้ากับศูนย์เนาะ บนเด่นที่ห้ากับศูนย์จับคู่หกห้าศูนย์ หกศูนย์ห้าแล้วก็แปดห้าหกเนาะ แปดห้าหกจับคู่สองตัวมีห้าหกศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์หกเนาะ เน้นที่ห้าหกค่ะเนาะ บนบนเน้นที่ห้าหกเด้อค่ะเนาะ ส่วนล่างค่ะล่างวิ่งเก้ากับหนึ่ง ล่างวิ่งลูดเด่นที่เก้ากับหนึ่งเนาะ จับคู่เก้าแปด เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าสี่เนาะ ล่างของเพิ่นเนาะ เก้ากับหนึ่งค่ะ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เน้นที่เก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์เนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกเนาะ ส่วนต่อมาค่ะของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มารัฐบาลไทย เอาเป็นอย่างคำแพง วิ่งลูดบนล่างค่ะศูนย์กับสามศูนย์กับสามเด้อค่ะของแม่ลิ้วเนาะรัฐบาลไทยแม่ลิ้วให้มาศูนย์กับสามเนาะจับคู่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามหกสามเก้าค่ะ นี่ค่ะมีหาคู่เนาะของเพิ่นบนล่างกลับด้วยเพิ่นว่า รัฐบาลไทยของแม่ลิ้วค่ะวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสามหกแล้วก็สามเก้าค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกของแม่ลิ้วแล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะนี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะเอาไปเทียบใส่หลายๆอาจารย์หลายๆเซียนกันเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะแคปหน้าจอเอาแล้วไปต่อค่ะ ของอาจารย์ไสวค่ะ จัดมาให้เน้นๆของอาจารย์ไสว รัฐบาลไทย ให้มา วิ่งลูดบนล่างห้ากับหนึ่งเนาะ ห้ากับหนึ่ง จับคู่หาศูนย์หาหนึ่งแล้วก็เก้าหาสามคู่เนาะเพิ่นว่าถ้าเบิ่งถ้าเพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นจะมาเน้นให้ค่ะมื้อแลงเนาะเพิ่นว่ามื้ออื่นจะมาเน้นให้ค่ะ อาจารย์ไสวให้มารัฐบาลไทยวิ่งลูดบนล่างห้ากับหนึ่งจับคู่หาศูนย์หาหนึ่งหาเก้าเออเก้าหาเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ ตามนี้ค่ะ วันนี้วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆไปหยิบลอตเตอรี่ตัวใดก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะเนาะเอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วแม่เพ็ญก็ฝากคือเก่าค่ะร้านตำไทยตำลาวของเฮาเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานๆเฮงๆปังๆค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ